สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.พัชรพงษ์วันนี้นะครับพาทุกท่านมาชม รถจอดนะครับ ชุด Remixer WIRTGEN นะครับ 4,500 ก็รถนั่งยังไม่ได้ทำงานนะครับ เราทำงานวันพรุ่งนี้ถ้ามีรถทำงานจะมาถ่ายรีวิวให้ดูครับ เป็นครั้งแรกครับของช.พัชรพงษ์ที่ได้มาเจอกับชุด Remixer อยู่กับทีมงานเฉลิมชัยสุรินทร์ก่อสร้างครับ ก็วันนี้นะครับพาท่านมาชมชุด Remixer 4,500 ครับ WIRTGEN Remixer 4,500 เดี๋ยวพาไปชมด้านบนกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นชุด control นะครับของคนขับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้จะทำงานนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ นี่นะครับ WIRTGEN REMIXER 4,500 คันนี้ก็ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ใช้งานมาค่อนข้างนานแล้ว พามาชมด้านล่างกันครับ นี่นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นชุดกัด เป็นหัวกัดนะครับ อยู่ด้านล่างนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าทำความร้อนเสร็จปุ๊บมากัดนะครับ กัดเสร็จแล้วก็ยางที่ได้ก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ก็คือมันจะ ยางมะตอยจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะปูจะรีดอีก เป็นเตารีดอยู่ด้านหลังนะครับ การทำงานค่อนข้างที่จะซับซ้อนครับ ก็สำหรับส่วนที่ปูยางนะครับ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็น เหมือนเป็นเตารีดอยู่ด้านหลังนะครับ หลังจากที่กัดเสร็จแล้วก็ทำความร้อนเสร็จยางมะตอยจะมาอยู่ตรง บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการรีด ก็มารีวิวนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับเจ้า WIRTGEN REMIXER 4500 เดี๋ยวพาไปชมอีกมุมหนึ่งกันครับ ด้านล่างไปไม่ได้เลยนะครับ ด้านล่าง โคลนครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า WIRTGEN REMIXER 4500 ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ